เมื่อหิมะแห่งโยเทอิตกไม่หยุด ความตายก็ไม่หยุดเช่นกัน Ghost of Yōtei เกมแอคชั่นซามูไรแนวสยองขวัญ ที่จะพาผู้เล่น สู่ตำนานเหนือธรรมชาติ ณ เชิงเขาโยเทอิ ในเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น ปลายยุคเอโดะ ซึ่งคำสาปโบราณถูกปลุกขึ้นอีกครั้งโดยการกระทำของมนุษย์ คุณรับบทเป็น ฮารุกะ นินจาผู้รอดชีวิตจากการล้างบางหมู่บ้าน และผู้เดียวที่สามารถมองเห็น Yokai วิญญาณจองเวรที่กำลังรุกรานโลกมนุษย์ การต่อสู้ของเขาไม่ใช่แค่ด้วยดาบ แต่ยังต้องใช้จิตวิญญาณ การพรางตัว และการทำความเข้าใจกับอดีตของตน เกมเน้นบรรยากาศเงียบงันแต่กดดัน ฉากกลางคืนที่หิมะตกไม่ขาด ภูเขาโยเทอิที่ปกคลุมด้วยหมอก และเสียงกระซิบจากวิญญาณผู้หลงทาง ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนต้องเอาตัวรอด ในโลกที่ความเป็นจริง และฝันร้ายปะปนกัน ด้วยกราฟิกสไตล์ศิลป์ญี่ปุ่นผสมเทคโนโลยี Unreal Engine ห้า